สวัสดีครับ วันนี้เราไปพิษณุโลกกันครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สองของการมาพิษณุโลก ก็เพิ่งตื่นเนี่ย นี่ก็ประมาณสิบโมงกว่าๆแล้วล้างหน้าแปรงฟันเตรียมอาหารเช้าแล้วเนาะ อืมก็ ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็มาเช็คงานตอนเช้าหน่อยว่าเออ มีงานบ้างไหมตอนนี้ตอนนี้ก็ทำงานเป็นครูสอนพิเศษนั่นแหละแล้วก็ก็เช็คว่าลูกศิษย์ส่งการบ้านมาไหมก็ก็มีรับจ็อบตัดต่อวิดีโอด้วยช่อง YouTube นั่นแหละช่อง เจ เจ Weekend Story ก็เป็นช่องใหม่เหมือนกันก็คือพร้อมกันทำอ่ะมันไม่มีอะไรมากนักหรอกแนว vlog เหมือนกันอ่ะคือใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวาน่าสนใจขนาดนั้นแต่ก็สามารถตัดต่อให้ดูดีขึ้นได้พวกนี้ก็ไปดูออนไลน์มาไปศึกษาออนไลน์มาว่าทำยังไงมาบ้างอันนั้นแหละง่ายๆก็ทำงานเสร็จแล้วนะครับก็ตอนนี้ประมาณสองทุ่มก็กำลังจะไปกินข้าวเป็นแหนมเนืองนะเย็นนี้น่ากินดีเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันครับห่อแหนมเนืองเป็นยังไง